สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกทุกท่านตื่นตาตื่นใจไปกับมายากลระดับโลก คนมีของอย่าลองดีสตรีมีทองอย่าลองทัก ของอาจจะเข้าตัวได้ จับตาดูให้ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะต้องทำให้ทุกๆท่านตกตะลึง
ตัวมีกี่ตัวลองดูสิ แต่เมื่อกี้หนูก็ยืนอยู่ข้างหลัง เอาไปดูเหลือนกกี่ตัว มาสองตัว
เออ